อันนี้เรามาสร้าง อุโมงค์นะครับ สำหรับวันอีสเตอร์กันนะครับดูโอ้โหสวยงามเลยทีเดียวครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับทางเข้า ก็จะมีที่ถ่ายรูปเล็กๆไว้ให้เด็กๆด้วยนะครับนี่อุโมงค์ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่ครับ นี่ สวยงามเลยนะครับ ก็อันนี้เป็น ด้านในโบสถ์ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เหมือนอุโมงค์ที่ฝังร่างของพระเยซูนะครับหลังจากที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนนะครับ อ พอพระองค์ทรงฟื้นจากความตายนะครับก็จะเหลือไว้แต่ผ้าห่อพระศพนะครับนี่ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะครับ นี่ครับตกแต่งสวยงามมากปีนี้ อันนี้ภายในโบสถ์นะครับที่เรา นมัสการอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ไข่แดงนะครับไข่แดงเดี๋ยวเราจะ ค้นหาประวัติจริงๆเลยนะครับแล้วก็ทำคลิปกันอีกทีหนึ่ง ว่า การทำไข่แดงเนี่ยสื่อความหมายอะไรแล้วก็มันมีมาตั้งแต่ ตอนไหนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาฟังกัน นี่ครับไข่แดง แม่ๆก็ต้มไว้นะครับเพื่อที่จะ หา ให้เด็กๆหาไข่นะครับวันพรุ่งนี้นี่ครับโอ้ข้างในก็สุกนะครับสวยงาม แล้วก็ ทางโบสถ์ก็ได้จัดเตรียม อาหารเช้านะครับเป็นข้าวต้มไก่นะครับอันนี้ต้องต้มไว้ตั้งแต่ตอนเย็นนี่เลย นะครับเพื่อพรุ่งนี้ อ่าที่เหลือก็แม่ๆก็ ซ่อมฝาหม้อนะครับเพื่อที่จะใช้งานเนี่ยด้ามจับมันหายไป <laughs> ครับสามัคคีทำกันนะครับ นี่เด็กๆว่างจากการตกแต่งโบสถ์ทำอุโมงค์ก็ อ่ารับประทานอาหารว่างกันนะครับเป็นมะม่วง อือหือ จัดสักหน่อยจัดสักหน่อย อร่อยอร่อย นี่ สวบ